สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ สวัสดีวันที่ 24 นะคะ มิถุนายนนะคะ 68 นะคะ วันอังคารวันนี้ วันที่ 24 นะคะ FC สาวน้อย FC พ่อกานต์ชัยนะคะ กานต์ชัยลำเพลิน Official นะคะ แล้วก็ FC พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official FC อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อีหล่าน้อยของเฮามื้อนี้ค่ะ FC คณะหมอลำน้องใหม่ <laughs> หมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ค่ะ เจอกันกับคณะน้องใหม่ หมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์นะคะ ที่บ้านหนองคูนะคะ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง มื้อวานนี่ก็มีการรวมตัวกันแล้วค่ะ มีหลายผู้หลายคนนะคะ นางเอกหมอลำ ไม่ว่าแม่พญาพ่อพญาไปรวมตัวกันแล้วค่ะ ก็จะมีแม่แก้มนะคะ แม่แก้มไปแล้วที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แม่แก้ม พ่อกานต์ชัยนะคะ พี่ป๋อมแปมนะ ป๋อมแปมสาวน้อยลำเพลินโชว์กับพี่ฮอตดี้นะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ไปถึงบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีน้องตันนะคะ น้องตันกำลังเดินทางค่ะ โอ้ย บักหล่าตันแหม ขับรถมอเตอร์ไซค์อย่างเท่เลย สุดหล่อ ไปกับลูกชายสุดหล่อของน้องตันนะคะ เดินทางไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ โอ้ สุดยอดหัวใจ สุดยอดเลยค่ะทุกคน ตอนเย็นนี้ก็จะรอรับชมนะคะ คณะหมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ คิดว่ามีทีเด็ดแน่นอนนะคะ ทุกคนต้องตะลึง หาเบิ่งอีหล่าว่าให้คนชมเขาเบิ่งฮอด 60,000 มื้อนี้สิฮอด 60,000 บ่นะคะ ส่วนใหญ่คำเว้าลาวศักดิ์สิทธิ์เด้อีหล่า เว้าส่งๆ ก็ศักดิ์สิทธิ์ เว้าไปจั่งซั้นจั่งซี้ก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นคนเว้าแบบ เว้าแล้วเป็นจริงแหมพี่น้อง เว้าแล้วก็จะเป็นตามคำเว้าอีหล่าน้อยนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อเนาะ ส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ อีหล่าก็ไปเลาะตลาดมื้อวานนี่ ไปเลาะตลาด ไปเลาะตลาด โอ้ย ตลาดแตกคือเก่าค่ะ ไปก็มีคนหุ้มคนหอมนะคะ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ไปเจอใครไม่ได้ เจอคนแก่ไม่ได้ อุดหนุน อุดหนุนซื้อรองเท้านะคะ ผู้เฒ่านะคะ เห็นวงดนตรีที่เขาไปเปิดหมวกนะคะ เพราะอีหล่าก็มาจากตลาดนัดเนาะ ไปร้องเพลงตามตลาดนัดเนาะ เปิดหมวกนะคะ มื้อวานนี้อีหล่าไปเห็นกะ ไปซอยนะคะ ไปช่วย ไปเดินตุงแนวไป คือดูสายหูสายตาน้องนี่ น้องมีความสุขค่ะ น้องมีความสุข น้องไม่เคยลืมที่มาที่ไปของตนเอง อันนี้ล่ะ จะเป็นจุดเด่นของน้องอุ๋งอิ๋ง ใสซื่อบริสุทธิ์นะคะ พ่อกานต์ชัยก็ลาวเว้าไว้ว่าในคลิปลาวเนาะ ที่ลาวถ่ายอันบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ลาวว่าถึงแม้นว่าจะมีโอกาสนะคะ ถึงแม้นว่าทุกคนสิมีโอกาส โอกาสปานใด มีวงใหญ่ๆ แต่หากบ่มีความขยัน มุมานะอดทน บ่มีความเพียรพยายาม ก็บ่สามารถที่สำเร็จได้ อันนี้คือคำเว้าของพ่อใหญ่กานต์ชัยเนาะ ลาวว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่มีความขยันนะคะ ความขยันนะคะ แล้วก็อดทนนะคะ อดทน บ่ลืมที่มาที่ไปของเจ้าของ และที่สำคัญที่สุด ลาวบอกว่าต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์พร้อมนะคะ เพราะงั้นทำอะไรก็เจริญ อุ๋งอิ๋งมีครบเลยค่ะ อุ๋งอิ๋งมีครบทุกอย่าง มีทั้งความซื่อสัตย์นะคะ ความขยันนะคะ ความอดทน อีหล่าน้อยมีครบซุอย่าง จั่งได้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ภายใน 2 ปีอีหล่าน้อยมีบ้านนะคะ มีรถ มีอิหยังก็ได้ ที่อยากได้ก็ได้หมดนะคะ แล้วก็มีพ่อๆ แม่ๆ FC ที่รักนะคะ เอ็นดูอีหล่าน้อยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่อีหล่าน้อยพูดเนาะ แล้วก็บอกว่าต่อไปนี้นักข่าวสัมภาษณ์เพิ่นเด้ นักข่าวสัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์ว่า เฮ็ดจั่งใดล่ะ อันต่อไปอยากได้หยัง อีหล่าบ่อยากได้ อีหล่าอยากเก็บเงินนะคะ อันนี้คือความน่ารักของน้องนะคะ ต่อไปแม่ใหญ่ใหม่สิไปเฮ็ดอันไอ้คุ้มไก่ค่ะพี่น้อง เอาไอ้ตาข่ายมาคุ้มไก่ ฝั่งโน้นค่ะ ฝั่งโน้นมันพังนะคะ ฝั่งโน้นยังไม่เรียบร้อย เดี๋ยวแม่ใหญ่ใหม่ไปเอาตะปูมาแล้วนะคะ นี่ ตะปูจะมาตอกแล้วก็มัดนะคะ เอาขี้ฟางมาคลุมค่ะพี่น้อง เอามาคลุมไว้ ถ้าเราไม่ทำตาข่ายกันไว้ อันนี้ก็เก็บวัสดุจากปีที่แล้วนะคะ เอามาใช้เนาะ เอาของเก่ามาใช้ค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี่มันพัง อันนี้ก็แม่นอันไปเบิ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ไปเบิ่งสาวน้อยล่ะค่ะเนี่ย กันไก่ค่ะพี่น้องเอ้ย สิอันปลูกทุเรียนไว้บ้านนี่ก็ยากจังซี่ล่ะ ตอกมือเจ้าของแล้วหน่อยหนึ่ง อู้ เจ็บเติบเด้ล่ะ ตอกหน่อยเดียวก็เจ็บ นี่ค่ะ เฮามัดติดฝั่งนี้ สำหรับฝั่งนี้เราก็ มานี่ค่ะ ยาวไม่ถึง ตึ๊บ อันนี้ก็ไม่ถึง ต้องไปหาอันใหม่มาค่ะ มาแล้วค่ะ ตัดไม้ไผ่เลี้ยงหลังบ้านนะคะ นี่ ได้แล้ว สิตาแม่ พอหักอีหล่า เอา ข่อยสิออกไปทางใดล่ะบัดนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวข่อยออกมาก่อน มัดขังเจ้าของ มัดขังเจ้าของไว้ มันสิลำเลียงจากเลียงมื้อแลง สามสี่เลียงห้าเลียง บ่แม่นหมุ่นอุ้ยปุ้ยอีหลีบ่ สิเป็นแบบใดน้อ ลุ้นระทึก ลุ้นระทึก รอรับชมรับฟัง <laughs> คือสิม่วนคักเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมมื้อแลง 2 ทุ่มค่ะ ช่องพ่อการชัย Official นะคะ หมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์จ้า สวัสดีค่ะ